เดินทะลุภูเขากำแพงลอยไปในอากาศนะทั้งที่ยังนั่งสมาธิคู่บัลลังก์เดินบนน้ำดำลงในแผ่นดินอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์การกำหนดรู้จิตปาฏิหาริย์พวกนี้เป็นปาฏิหาริย์ของปุถุชนเขาทำได้กันเยอะแยะก่อนผู้เจ้าเกิดแต่ตายแล้วก็ไปนรกนางตะเคียนก็ไปนรกโยมก็ไปนรกต่อมันไม่เห็นมีประโยชน์เลยผู้เจ้าบอกเรื่องแปลกแปลกประหลาดพิสดารในโลกมีเยอะมากไม่รู้จะไปสนใจทำอะไรถ้าโยมวิ่งวนสนใจไอ้เรื่องพวกนี้แล้วเมื่อไหร่จะพ้นนรกเมื่อไหร่จะเอาตัวรอดจากความแก่เจ็บตายตกลงแล้วเกิดมาทำอะไรจุดประสงค์พระเจ้าบอกวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่เรื่องอะไรที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดของชีวิตที่ควรจะรู้อ๋อเรื่องนางตะเคียนเหรอไปรู้นางตะเคียนยัน100 ปีตายอ๋อพอดีไปนรกต่อลืมรู้อริยสัจสี่